วันนี้มันไล่ยุง สองคนเนี่ย
อืม ทำให้ไฟมันดับ แล้วก็ทำให้ ง่าย
วันนี้วันออกพรรษา
หนูไล่ยุงอยู่ มันจะได้ไม่มียุง แล้วก็อาจจะหมดเร็ว
โอ้ยุงเยอะมากเลยนะเนี่ย
โอ้นี่ไงควัน
ยุงเยอะมากเลย
ไอ้ไหนก็ไล่ยุงให้เนี่ย จะกลัวทำไมยุงเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะเอาไปไว้ตรงนั้นอยู่
โอ้
อืมยุงมันออกมาจากตรงนั้นอะ
คิดออกนะ
เนี่ยยุงมันออกมาจากงูอ่ะใช่ไหม
อ่าฮะ
หนูไปเอาไม้อะไรนี่ ไม้ อ๋อตะเกียบเหรอ
อ่าฮะมัน
ใช่ใช่
มันได้เยอะดิ
อ้อ
ระวัง
อันนี้เราใช้มือกินก็ได้
โอ้ย
ลอย
ออกออกคลีน
ไอ้เบ๊กินมีไม้อันนึง ห้ามมาขโมยห้ามขโมยมันตีนะ หัวไม้
อืม นี่มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็มาลน
น้องกินทำอะไร
เออไล่ยุง
ไล่ยุง
อาจจะเหม็นก็ได้นะ
มาไล่ตรงนี้
โอ้น่ารักสมโอ นี่มันต้องวันนี้ ไล่ยุงอยู่ข้างล่าง ปวดขามาก เนี่ยจะกิ้งตกแล้วเนี่ยปวดขาเนี่ย
จะลงไปทำไมล่ะขึ้นมาสิ
อะไร เอ้าก็จะไล่ยุงเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
แบบไทย
โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้ ไปกินเลย
โอ้
เว้ย
ว่าอีสัตว์